เย้ยเย้ยเย้ย น้องลักกี้มาแล้ว ปู หอนมาเลย อี พี นี้นะ อยู่ดีๆลักกี้ก็กลายเป็นหมานะ แต่ไม่ใช่หมาธรรมดานะ ลักกี้เนี่ยคือหมาป่ารอวันหอนนาน werewolf รู้จักกระเป๋าบู อย่าแปลกใจครับวันนี้ลักกี้เนี่ยจะพาพี่ๆนะครับ แล้วก็ช่อง rw ยี่สิบสี่ พัทเนี่ยอยู่กับเกมใหม่ มาแรงแซงทางตรงกันมาเลยนะ จากค่าย pgsoft นั่นคือ Werewolf's Hunt นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแวมไพร์นะ มีแต่หมา ถ้าพร้อมแล้วนะแล้วก็มองหาพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ออกไปบู พอแล้วครับโอ้โหหอนอยู่ได้ ไปรู้จักกับเกมนี้กันได้เลยครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ เรื่องแรกที่ต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ก่อนเรื่องไหนเลยก็คือโอกาสชนะต่อไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีตัวคูณรางวัลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เท่ากันเลยนะครับ แต่ความพิเศษของเกมนี้นะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครก็คือการลุ้นหมุนฟรีโบนัส ส่วนนี้เนี่ยจะต่างออกไปจากเกมอื่นที่ผมเคยแนะนำพี่ๆไปนะครับ แต่จะแตกต่างยังไง เดี๋ยวบอกท้ายคลิปจ้าแต่ก่อนจะไปรู้จักกับหมุนฟรีโบนัสของเกมนี้นะฮะเราต้องไปรู้จักฟีเจอร์ประจำตัวเกมนี้ก่อนนะครับผมโดยเกมนี้จะมีฟีเจอร์โบนัสกระจายนะครับซึ่งการทำงานของมันนั้นน่าจะเป็นแบบนี้ฮะเมื่อมีป้ายรางวัลกระจายสี่อันขึ้นไปปรากฏอยู่บนวงล้อ มันจะทำให้เราเกิดฟีเจอร์โบนัสนะครับแล้วก็การชนะโดยพระจันทร์เต็มดวงนะในช่วงฟีเจอร์โบนัสหมุนฟรีจะเพิ่มตัวคูณในการชนะให้กับเราว้าวว้าวว้าวหมาตัวนี้ไม่ใช่หมาขี้เรื้อนครับแต่เป็นหมาล่าหม้อไฟแห่ไม่ใช่แล้วในส่วนของข้อมูลเชิงลึกของเกมนี้นะเกมนี้เป็นเกมแบบหกเพานะครับแล้วก็มีวิธีการชนะรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น วิธีด้วยกันนะครับมาพร้อมกับโอกาสติดหมุนฟรีโบนัสที่ สามสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โหซึ่งสูงสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยมันมีโอกาสมากกว่าหนึ่งส่วนสามซะอีกสูงมากในส่วนของป้ายรางวัลพิเศษนะเกมนี้เขาปกติเหมือนเกมอื่นทั่วไปเลยฮะให้มาสองป้ายนะป้ายแรกคือป้าย scatter แล้วก็ป้ายที่สองคือป้าย Y นะครับซึ่งป้าย Y จะเป็นหน้าหมาป่าและป้าย scatter จะเป็นรูป werewolf นั่นเองมาถึงอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเกมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้ฮะในระหว่างการหมุนเกมหลักเนี่ยป้ายตัวคูณหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับที่มีค่าตั้งแต่คูณสองไปจนถึงคูณยี่สิบเนี่ยมันอาจจะปรากฏอยู่บนวงล้อฮะและเมื่อสิ้นสุดการหมุนตัวคูณทั้งหมดจากป้ายตัวคูณจะรวมเข้าด้วยกันนะฮะและเงินรางวัลรวมของการหมุนนั้นจะถูกคูณด้วยตัวคูณชนะทั้งหมดบนเป้านั่นเองมาถึงหน้าไฮไลท์สำคัญของเกมนี้กันเลยดีกว่านะฮะหน้านี้จะเป็นหน้าของโบนัสหมุนฟรีนะฮะซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ฮะว่ามันจะแตกต่างจากเกมอื่นเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์โบนัสเกมนี้อย่างแรกเลยคือการเข้าลุ้นหมุนฟรีของเกมนี้ต้องหาป้าย scatter ให้เจอสี่ป้ายเป็นอย่างน้อยเสียก่อนนะครับเราจะเข้าสู่การลุ้นหมุนฟรีเลยทันทีนะครับมาถึงอย่างที่สองฮะให้พี่ๆเนี่ยมองไปตามรูปเลยครับรูปที่สองเกมนี้เนี่ยจะใส่ลูกเล่นที่บ่งบอกถึงการเป็น werewolf ไปนะครับนั่นคือดวงจันทร์นั่นเองฮะซึ่งในรอบการหมุนฟรีดวงจันทร์ที่เปิดมาแล้วเจอให้เราสะสมปลดล็อกรางวัลเนี่ยมันจะมีสามดวงด้วยกันนะครับดวงแรกครับ Blue Moon ฮะเมื่อเราเปิดเจอและสะสมแถบสีครบป้ายดวงจันทร์จะเพิ่มตัวคูณให้กับป้ายอื่นบวกหนึ่งทุกป้ายนะครับที่เราเปิดได้ ถ้ามีคูณสามเนี่ยมันจะเพิ่มไปเป็นคูณสี่อะไรประมาณนั้นฮะแต่ให้ทุกป้ายนะ มายังดวงที่สองฮะ Red Moon ดวงจันทร์สีแดงอันนี้ดีงามมากครับดวงนี้คุณสมบัติคือเมื่อสะสมแถบสีครบเช่นกันฮะมันจะดูดตัวคูณของป้ายตัวคูณที่เราสุ่มเจอทั้งหมดบนเพลานะมารวมไว้ที่ป้ายตัวเองนะครับแต่ค่าป้ายตัวคูณที่ดูดมานะของป้ายนั้นนะจะไม่หายไปไหนนะครับเหมือนเราได้ตัวคูณแบบทวีคูณขึ้นมาอีกเท่านึงอะดวงสุดท้ายนะฮะนี่เป็นดวงที่สามคือ Yellow Moon ฮะดวงนี้นี่ก็เหมือนกันครับสะสมแถบสีครบมันจะเลือกป้ายตัวคูณที่เราเปิดเจอมาแล้วก่อนหน้านั้นนะสามป้ายนะครับบนเพลานั่นเองฮะและทำการปล่อยพลังเพิ่มค่าให้ป้ายนั้นจากเดิมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะเหมือนเราได้คูณสี่เงี้ยมันจะเพิ่มให้เราเป็นคูณแปดอะไรทำนองนั้นและขอบอกอย่างนี้ฮะว่าดวงจันทร์แต่ละดวงอ่ะมันจะส่งผลซ้ำๆทุกๆการสะสมแถบสีครบนะครับจนจบรอบหมุนฟรีไปเลยนะครับแล้วก็หมุนฟรีเกมนี้จะเป็นการหมุนแบบสามรอบนะจะมีพลังชีวิตให้เราเป็นรูปดวงไฟหน้าหมาป่านะครับการลุ้นหมุนฟรีจะเป็นการลุ้นแบบหาป้ายตัวคูณและทุกครั้งที่เปิดเจอป้ายตัวคูณนั้นนะฮะมันจะเพิ่มค่าพลังชีวิตให้เรากลับมาเต็มหลอดเหมือนเดิมทุกครั้งตามรูปเลยนะครับแล้วก็เมื่อหมุนฟรีจบค่าพลังชีวิตหมดนั่นเองนะฮะป้ายตัวคูณทั้งหมดที่เราเปิดได้จะนำมาคูณรวมกับจำนวน bet ที่เราเล่นก่อนจ่ายรางวัลให้เรานะครับโอ้โหยาวเหยียดเลยอธิบายไปพี่ๆอาจจะไม่เห็นภาพงั้นเราไปลุยจริงกันเลยดีกว่าครับตามมาตามมาบู บู มาแล้วฮะเข้าเริ่มเกมมาก่อนฮะหอนนำมาก่อนเลยฮะเฟรมนี้ซื้อ feature เริ่มต้นเจ็ดสิบห้าบาทกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกด cancel ไปก่อนนะครับเราก็ต้องปรับ bet แล้วก็ลองใส่กันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาฮะลอง warm warm bet ละสิบบาทวันนี้มาในทุน สองพันห้าร้อย บาทสำหรับเกม Werewolf Hunter นะฮะจะเป็นยังไงครับสิบไม้ของเรา bet ละสิบบาทอันนี้เราหมุนเล่นๆเพื่อจะเสาะหาดู feature เขาเรียกว่า survey ฮะอันนี้เขาเรียกว่าหมุน survey หมุน survey พี่ได้ดู feature ประจำเกมนะฮะว่าในรอบหมุนธรรมดาเนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรบ้างนะครับสำหรับ feature นี้ปรับ bet ไปที่ bet ละยี่สิบบาทนี่เริ่มเอาจริงแล้วคราวนี้เริ่มเอาจริงแล้วหวังผล อันนี้เขาเรียกหมุนหวังผลแต่จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ ปึ๊ก โอ้โห ได้มาหกบาทบ้าไปแล้วปรับ bet กลับมาก่อน ใครจะรู้จริงตึ๊ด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 โอ้โหนี่ฮะฟังเพลงพี่ตูนไปด้วยเล่นไปด้วยอ่าฮะ ในเมื่อมันไม่ติดนะฮะในเมื่อมันไม่ติดเดี๋ยวลักกี้จะซื้อหมุนฟรีนะฮะถ้ามันไม่ติดแบบเนี้ยเริ่มโมโหแล้วนะครับเพราะว่าไม่มา มันแบบ แวะแวะเวียนเวียนมาแต่มันไม่มาสักทีนะฮะบูบูหมาหอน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 หลายรอบแต่ไม่มาสักทีมาไม่ครบสี่ตัวมาเพียงสองตัวเท่านั้น ปึ๊กแผงใหญ่ยังไงนี่ฮะตัวคูณเป็นไงปึ๊กปึ๊กมันรวมกันได้แล้วคูณสิบเข้าไปฮะร้อยหกสิบฮะจากสิบหกบาทก็หายไปร้อยหกสิบ อ่ะ พอละ หมุนไปหมุนมา ทุนเริ่มหดหาย เกมนี้เนี่ยนะฮะแนะนำนะฮะว่าให้ลองซื้อหมุนฟรีเล่นดูเพราะว่าเกมนี้เนี่ย หมุนฟรีเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะฮะไม่เหมือนใครยังไงก็อย่างที่อธิบายไปมาแล้วปูสีตัวนี่ฮะหอนมีดวงจันทร์สามดวงให้เราเลือกสะสมซึ่งไอ้ดวงจันทร์นี้มันจะสุ่มนะฮะเห็นไหมสัญลักษณ์ scatter มันจะแปลงเป็นตัวคูณนะฮะสังเกตบนเพลามันจะมีพลังชีวิตให้เราแล้วมันจะสุ่มให้เราหาตัวคูณแค่ตัวคูณเท่านั้นนะครับและตัวคูณมันจะไปคูณกับ เงินที่เรา bet อะมาแล้วดวงจันทร์สีแดงครับโอ้โห มาแล้วดวงจันทร์สีแดงครับ Red Moon ไอ้ Red Moon เนี่ยมันจะดูดมันจะดูดตัวคูณอื่นๆไปรวมในป้ายตัวมันเองนะครับโดยที่ตัวคูณป้ายอื่นก็ไม่หายไปไหนด้วยแล้วโอ้โหติด เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โหนี่ฮะเราได้อะไรมาอีกอุ้ย เราได้ Yellow Moon กับ Red Moon มานะครับโอ้อันแรกไม่ใช่ Red Moon ฮะดูผิดตาลงตาลายดูดปุ๊กนี่ฮะ Yellow Moon มันจะเพิ่มค่าให้กับตัวคูณป้ายอื่นสามป้ายเป็นสองเท่าจากเดิมที่เคยเป็น สังเกตแถบสีมันจะมีเห็นไหมแถบสีมันจะเป็นดวงห้าดวงถ้าเราหมุนทีนึงเนี่ยดวงไฟมันจะขึ้นทีนึงหมุนครั้งที่สองดวงไฟดวงที่สองมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะสามารถสะสมไปได้เรื่อยๆนี่ดูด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 โอ้โหดูดเป็นเวนอมเลย มันจะสะสมไปได้เรื่อยๆครับโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้ว ได้หมุนฟรีสามรอบก็จริงฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราติดโอ้โหเพิ่มพลังอีกแล้วโอ้โหมาตาแปลงร่างแปลงร่างเป็น werewolf ว้าว มาฮะไปต่อฮะเราเหลือพลังชีวิตอีกสามครั้ง จะเกือบหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่า โอ้โหกลับมาอีกแล้วไอ้นี่ไม่เกือบหลับครับไอ้นี่หลบได้แล้วสวนฮุกซ้ายไปเต็มข้อโอ้โหนี่ฮะตัวคูณป้ายนั้นเพิ่มไปอีกดูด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 คูณสามสิบห้าแล้วครับป้ายเดียวนะครับซึ่งไอ้รางวัลรวมของการหมุนฟรีโบนัสเนี่ยเพื่อเราพลังชีวิตหมดจะหมดหรือเปล่าแต่ยังไม่หมดโอ้โหยังลุกขึ้นมาโอ้โหทรอึด อดทนบึกบึนเหลือเกินกลับมาได้อีกแล้วแล้วก็โยกย้ายกลายเป็นคูณแปดนี่ฮะเพิ่มค่าให้ป้ายอื่นเป็นสองเท่านะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ Blue Moon นะครับ Blue Moon เนี่ยมันจะเพิ่มค่าให้ทุกป้ายเลยนะครับที่อยู่รอบตัวมันครับป้ายละหนึ่งกลับมาอีกแล้วแล้วก็ดูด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 โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะสำหรับป้ายนั้นคูณป้ายเดียวคูณหกสิบเก้าเข้าไปแล้ว เรายังไม่หาเรายังหาไม่เจอ Blue Moon นะเราได้ Yellow Moon กับ Red Moon มาแต่เราไม่เจอ Blue Moon อะ Blue Moon ไปอยู่ที่ใด ถ้าเข้ามาแล้วจะกลายร่างเป็นหมาต่อหน้าพี่ๆทุกคนเลย โอ้ยรางวัลรวมมาแล้วครับนี่ครับปั๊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 บแล้วคูณตุ้มเงินรางวัลนะครับที่เรา bet นี่ฮะเมื่อกี้หลับไปแล้วฮะน่าจะลุกไม่ไหวโดนไปหลายดอกเกินอ้าวครับซื้อพันห้าได้กลับมา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โหกำไรหกร้อยยี่สิบง่ายๆแถมสนุกน่าลุ้นน่าเล่นน่าลองตื่นตาตื่นใจแหวกใหม่ไม่เหมือนกับหมุนฟรีในเกมอื่นถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าลงทุนเลยทีเดียวเชียวนะนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ Werewolf Hunter ใครอยากเล่นแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ rw ยี่สิบสี่ มั่งคั่งมั่นคงเล่นง่ายได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ rw ยี่สิบสี่ พัทครับแล้วเจอกับลักกี้ใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ